สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ อยู่กับธรรมชาติเสียงไก่ขันเสียงนกร้องทุกเช้าเช้าเลยนะคะ บางวันก็ทั้งวันอากาศดี ทั้งนกทั้งไก่ก็ ร้องเพลงแข่งกัน วันนี้จะมาอัปเดต มุมพักผ่อนที่ปลูกต้นไม้มงคล หลิวอรหันต์และก็ต้นลิ้นมังกร เฟิร์นเปรูก้านดำ กวักมรกต มาชมกันนะคะเพื่อนๆ เป็นมุมผ่อนคลาย ตลอดตลอดทั้งวันเลยนะคะ มุมนี้ นั่งได้สบายๆค่ะ อยู่ใต้ชายคา ด้านข้างก็จะเป็นต้นเฮลิโคเนีย เป็นปลูกเฮลิโคเนียเป็นแนวรั้ว นะคะเพื่อนๆ เสียงนกร้องไพเราะมากค่ะ แข่งกันร้อง นกร้อง นกกับไก่แข่งกันร้องเพลง ต้นลิ้นมังกรแคระ อ่าไม่ใช่ค่ะขอโทษนะคะต้นลิ้นมังกร กระถางนี้เป็นลิ้นมังกรที่ไม่ใช่มังกรแคระนะคะ อันนี้ก็เพิ่งย้ายมาลงกระถางนี้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ กำลังออกหน่อค่ะ ต้นนี้ก็เป็นดอกไม้เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้เอาออกเพราะว่า ให้เขาได้ช่วยดูด ดูดน้ำ ดูดกินน้ำ ในกระถางนี้ เพราะกระถางไม่ได้ไม่ได้เจาะ ไม่ได้เจาะก้นเป็นกระถางบัวแล้วไม่ได้เจาะก้นให้น้ำเขา ออก ช่วงหน้าฝนนี่ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ดูค่ะ เขาจะขยายกอแตกหน่อใหม่ได้เร็วมากนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น เฟิร์นเปรูก้านดำ เฟิร์นเปรูก้านดำสวยงามมากนะคะ เขาส่ง ส่งก้านใบ ส่งก้านใบได้ยาวมากเลยค่ะนี่ก็ไม่ได้รดน้ำมุมนี้ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะช่วงหน้าฝน เพราะเขาก็จะได้น้ำจากน้ำฝนเนาะน้ำฝนก็จะสาดลงไปนิดหน่อย เพราะอยู่ใต้ชายคา นี่ค่ะ เผื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่กำลังแต่งบ้านนะคะ ว่า เราเราชอบแต่งบ้านแต่งสวนเนาะมีพื้นที่อยู่นิดหน่อยเราก็ จัดสวนเพื่อให้เป็นมุมผ่อนคลายของเราเราชอบแบบไหนเราก็จัดไปแบบนั้นค่ะ รุ่นนี้ชอบทั้งไม้ไม้ประดับที่โชว์ใบ และไม้ประดับที่ให้ดอกตลอดปี เดี๋ยวจะดูนะคะ ว่า หลิวอรหันต์ หลิวอรหันต์ที่รุ่นนี้ทำคลิปหลายรอบแล้วนะคะต้นนี้ ดูใกล้ๆเลยนะคะ ที่เคยบอกว่าลักษณะเด่นของหลิวอรหันต์คือเขาเป็นไม้ไม่ทิ้งใบ และ กิ่งของเขานะคะถ้าเราได้กิ่งมากิ่งที่แบบว่าชิดโคนนะคะ ถ้าต้นไหนที่ฟอร์มสวยเราได้กิ่งแบบชิดโคนมา เขาก็จะอยู่ขนาดนั้นเลยนะคะแต่เขาจะยืดสูงขึ้นแต่ข้างล่างเขาไม่ยืดนะคะเขาจะยืดข้างบนเป็นลักษณะเด่นของหลิวอรหันต์ค่ะเพื่อนๆคะ รุ่นนี้ปลูกมาเกือบสิบปีแล้วนะคะกอนี้ค่ะ ดูใกล้ๆค่ะ คุณสมบัติเด่นของเขาอีกอย่างก็คือยิ่งตัดยิ่งแตกอันนี้ไม่ได้ตัดมานานแล้วนะคะเป็นเดือนแล้ว แล้วก็กิ่งของเขา กิ่งเขาจะเหนียว กิ่งเขาจะเหนียวไม่หักนะคะ นอกจากว่าการตัดแต่งกิ่งต้องตัด ต้องใช้กรรไกรตัดค่ะเพราะว่ากิ่งเขาจะไม่หัก ลำต้นเขาจะเหนียว ดูนะคะเป็นมุมแสง เป็นมุมแสงที่ที่จริงเขาเขียวสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่ เป็นไม้ประดับมงคล ที่ที่ให้ฟอร์มสวย ไม่ทิ้งใบใบจะเขียวสดอย่างนี้ตลอดตลอด ตลอดปีตลอดชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ ดูนะคะอันนี้รุ่นนี้ควบคุมไม่ให้เขาสูงมากนะคะ เวลาสูงเกินไปเราก็จะตัดลง มุมนี้เป็นมุมช่วยพราง ช่วยเป็นฉากบังตาเพราะว่า ช่วงเช้า ดูนะคะ ยังอยากโชว์ที่ว่า พอเราได้ได้ต้นที่เขาแตกกิ่งมาตั้งแต่โคนต้น ลำต้นเขาจะสูงแค่ไหนก็ช่างแต่ข้างล่างตรงกิ่งเขาจะไม่สูงตามนะคะก็ยังอยู่ อยู่ระดับเดิม เป็นลักษณะเด่นของหลิวอรหันต์เลยค่ะ ไม้โชว์ใบไม้ประดับมงคลที่ สวยงามสุดยอดมากค่ะ นี่นะคะ จะบอกว่า มุมนี้ เป็นมุมนั่งจิบกาแฟ นั่งผ่อนคลายนั่งพัก มุม ผ่อนคลายมุมนี้ที่วางโต๊ะชุดนี้นะคะ ที่วางโต๊ะไม้ชุดนี้ พื้นที่แค่ห้าตารางเมตรนะคะ เผื่อเป็นไอเดียเพื่อนๆเนาะว่าเรามีพื้นที่เท่าไหร่เราถึงจะจัดสวนเป็นมุมพักผ่อนของเรานะคะ เป็นมุมที่นั่งผ่อนคลายได้ทั้งวันค่ะ ฟังเสียงนกร้อง ฟังเสียงไก่ขันนะคะ อ่า หลิวอรหันต์ ปลูกหลิวอรหันต์เพื่อเป็นฉากบังตา เพราะว่ามองออกไปก็จะเป็นหน้าบ้าน เป็นประตูรั้วบ้าน ความเป็นส่วนตัวของเรา เป็นมุมส่วนตัวจริงๆนะคะ มุมนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีแบ่งปันความสุขนะคะ ไอเดีย แต่งบ้านแบบนี้ Lunee มุมต้นหลิวอรหันต์นี่ปลูกมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ เราก็แค่ตัดตรงยอดเขานะคะ ไม่ให้เข้าชนเพดาน แต่ว่าเขาเป็นไม้ที่ชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พอฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะไม่มีแดด เพราะอยู่ใต้ชายคาเนาะ แล้วด้านข้างก็จะต้นเฮลิโคเนียก็จะบังแดด เขาชอบแดด เขากิ่งเขาก็จะแผ่ออกไปทาง ที่มีแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพื่อนๆคะ ธรรมชาติของเขาเขาก็จะ โน้มกิ่งไปหาแดดค่ะ ก็เลยทำให้ต้นเฟิร์นเปรูแล้วก็ ลิ้นมังกร กวักมรกต ดูเด่นไปเลยนะคะ มุมนี้ค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แชร์ไอเดียดีๆค่ะ ไอเดียจัดบ้านแต่งบ้านแต่งสวนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ